สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านหนึ่งผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch สองกันอีกแล้วครับวันนี้จะพูดถึงประเด็นประเด็นหนึ่งที่เรียกได้ว่าหลังจากมีการอัปเดต Overwatch สอง ซีซั่นเก้าเข้ามาเนี่ย มีในส่วนของสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเกมมีวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับนั่นก็คือ passive ของตัว damage ที่ทำให้ศัตรูที่โดน damage เนี่ย heal ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมี ผลกระทบกับอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เรามานั่งพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ
และตอนซื้อนะครับอย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS ครับเพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบ บาทเรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
Overwatch สอง ซีซั่นเก้านะครับที่เรียกได้ว่าเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็หลักๆในภาคนี้ไม่ใช่ในภาคนี้ในซีซั่นนี้นะครับก็มีอะไรหลายอย่างปรับขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดของตัวละครในเกมเนี่ยเรียกได้ว่าปรับมาเกือบทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของ passive heal ที่ถ้าเออไม่ใช่ที่ถ้าเราเนี่ย ไม่โดนศัตรูทำ damage หรือว่าไม่โดน damage เลยเลยเนี่ยในเวลาประมาณห้าวินาทีเฉพาะตัวนี้กับตัวนี้นะเฉพาะเอ่อ tank tank กับ damage นะครับ ก็จะเพิ่มเลือดตัวเอง ใช่ไหมส่วน support ก็จะลดลงเนาะเหลือ สองจุดห้า วินาที ซึ่งพวกนี้มันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วทำให้เกมมันต่อสู้ได้นานขึ้นมันสนุกขึ้น แต่ว่า มันมีสิ่งหนึ่งครับที่เข้ามาเหมือนกันนั่นก็คือ passive ใหม่ของตัว damage ครับนั่นก็คือเมื่อตัว damage ทำ damage นะครับจะทำให้ศัตรูที่โดน damage เนี่ย อ่า heal ได้เอ่อรับผลจากการ heal เนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินาทีคือเรายิงปุ๊บหนึ่ง สองเนี่ยก็คือเรียบร้อยเลยสองวินี้จะไม่สามารถ heal ได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผลกับอะไรบ้าง อ่าอย่างแรกก่อนเอาตัวที่เห็นชัดเจนเลยคือ Support Support นะครับในซีซั่นนี้หลายๆตัวนะครับถูกเรียกได้ว่าอ่าค่อนข้างจะเปลี่ยน meta การเล่นไปเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ passive ตรงนี้นั่นเองครับ เพราะว่า ตัว damage หลายตัวในในภาคนี้เนาะเอ่อในในซีซั่นนี้เนาะหลายๆตัวเนี่ยทำ damage ได้ต่อเนื่องนะครับอ่ะพูดถึงเรื่อง damage นิดนึงทำ damage ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น Soldier Sojourn อ่า Torbjörn เนาะที่บอกว่าป้อมตัด heal ได้ใช่ไหม แล้วก็พวกตัว damage ต่อเนื่องที่มันเป็นกระสุนอะไรเงี้ยเนี่ย Tracer อะไรเงี้ยมันยิงโดนอยู่แล้วนัดนึงมันง่าย ซึ่งพวกเนี้ย จะทำให้ ศัตรูที่โดนยิงเนี่ย ฮิวได้ช้าลง ดังนั้นตัวฮิวหลายๆตัวก็มีมีผลมากๆ ยิ่งตัวที่ ฮิวทีละนัด ฮิวไม่ต่อเนื่อง บอกเลยว่ามีผลหมด เอาตัวที่แบบมีผลกระทบชัดๆเลยนะ Lifeweaver Lifeweaver การฮิวของเขาเนี่ยจะเป็นการคลิกซ้ายค้างพอเต็มโยน คลิกซ้ายค้างเต็มแล้วโยน
That should do it.
ซึ่งถ้าเพื่อนเราโดนยิงอยู่ นะครับ การฮิวเจ็ดสิบเนี่ย ก็จะหายไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หายไปประมาณ สิบสี่ หน่วย นับ สิบสี่ หน่วยก็เหลือแค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบหก หน่วย ถือว่าหายไปพอสมควรนะครับ ยิ่งคุณโฟกัสฮิวเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย ห้าสิบสี่ หน่วย ห้าสิบสี่ หน่วย สามทีนี่คือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆแต่ถ้าฮิวเต็มๆเนี่ย ถ้าไม่มี passive นี่นะ คุณฮิวไปเลยประมาณเกือบ สองร้อย เห็นไหม ชัดเจนไหมเนี่ยฮิวแค่สามทีคือฮิวต่างกันเกือบห้าสิบเลยนะครับ อืม เยอะไหม อันนา ก็เหมือนกัน เพราะนาเป็นฮิวทีละทีละครั้งนะครับ ยิงหนึ่งนัดเนี่ยฮิวปุ๊บ ต้องยิงให้โดน แล้วก็จะฮิว ใช่ไหมแต่เรื่อง hitbox อันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึง แต่จริงๆ hitbox มันก็ทำให้ฮิวง่ายขึ้น อย่างพี่บัวไม่จำเป็นต้องมี hitbox อยู่แล้ว อ่ะ อันนาก็จะฮิวได้ช้าลงเพราะว่า ลดพัสอ่าลดลดความเร็วในการฮิวลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอะไรอีก อิลลารีอิลลารีใน patch นี้ก็แทบไม่ได้แตะกันเลย main support ผมเชื่อว่าน้อยมาก เพราะว่า damage มันเท่าเดิม แต่ว่าศัตรูเพิ่มเลือดเยอะขึ้น ดังนั้น ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากในการฆ่าศัตรูแต่ละตัวแล้วสำหรับอิลลารีตอนนี้บอกเลยไม่น่าเล่นมากๆรวมไปถึง Healing Pylon ที่ก็ฮิวไม่ได้อะไรขนาดนั้น เพราะไม่ได้ปรับเรื่องฮิวไงฮิวเท่าเดิมหมด ดังนั้นอิลลารีเป็นตัวที่แทบไม่ได้เล่นแทบจะไม่เห็นเลย ตอนนี้ในส่วนของ patch เนี้ย เราจะเห็นพวกคิริโกะ มอยล่า บัปติส ลูซิโอ เซนยาต้า ที่น่าจะเป็นตัวหลักๆ ที่เราจะได้เห็นกันเยอะสุด ในไม่ว่าจะเป็นใน competitive หรือว่าเล่น quick play กัน ซึ่งตัวอื่นเนี่ย น้อยมากที่หยิบมาเล่นกัน อันนานี่ก็มีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นเยอะมากเหมือนสมัยก่อนๆแล้ว ส่วนใหญ่แบบหยิบอันนามาหยิบคิริโกะมาอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะมันฮิวได้ต่อเนื่องใช่ไหมเพราะคิริโกะมันยิงมันฮิวอ่ะเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Find my own path.
เนี่ย มันมันมาต่อเนื่องกว่าเห็นไหมแล้วมันค่อยๆมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วก็มี skill หลายอย่างมันจะเป็น potion ซูซู swift step หนีได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างต่อเนื่องกว่ารวมไปถึงการยิงที่ยิงง่ายขึ้นอีก อ่าเห็นปะ
What did we learn?
แค่เทียบกันนาตอนนี้คิริโกะน่าเล่นกว่าเยอะ รวมไปถึงหลายๆตัวครับมอยล่าตอนนี้ก็โหดจัดๆเลยในส่วนของ patch นี้บัฟติสก็ยังเล่นได้อยู่ เพราะว่ามันยังมียิงด้วย ยิงด้วยฮิวด้วยเนี่ยอะไรพวกเนี้ย มันก็ยังต่อเนื่องนะครับมีกระโดดเอาชีวิตรอดได้ฮิวเป็นหมู่ มี Immortality Field มันก็ยังเก่งอยู่อยู่แล้วนะครับ นี่แหละ เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ support ที่เป็น main แบบอ่ะอย่างผมสมมติผมเป็น main อานาอย่างเงี้ยผมแทบจะไม่แตะอานาเลยนะถ้าผมเล่น support ผมก็จะไปปรับแบบต้องปรับไปเล่น บัปติสไปเล่นลูซิโอไปเล่นมอยล่าไปเล่นคิริโกะ อะไรพวกนั้นเลยแล้วเนี่ยอย่างอย่างผมเชื่อว่าตัวไหนที่เป็น main เช่นแบบ main คนจริงๆอะนะก็จะแบบลำบากเพราะว่าตอนนี้เกมค่อนข้างบังคับว่าคุณต้องเล่นตัวฮิวประเภทพวกนี้แล้วประมาณ สี่ห้า ตัวที่ผมพูดไป และ อีกหนึ่งตำแหน่ง ที่ได้รับผลกระทบ เยอะที่สุด และเป็นตำแหน่งที่ปกติเนี่ยคนก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นอยู่แล้วเพราะมันกดดันมาก แต่ว่าตอนนี้กดดันยิ่งกว่าเดิมครับนั่นก็คือแท้งครับ แท้งในในซีซั่นนี้เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่า เก่งบางตัวก็เก่งขึ้นบางตัวก็ ใช้ ประโยชน์ของ skill ตัวเองแทบไม่ได้เลย หลายๆตัวครับ เช่นตัวที่แบบมี skill ในการฟื้นตัวเองอย่างเมาก้า อย่างนี้ที่ศัตรูยิงศัตรูใช่ไหมพอยิงติดคีแล้วก็จะเลือดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็โอกาสที่จะเออเลือดเลือดขึ้นก็จะน้อยลงถ้าโดนยิงอยู่ยิงวัดตรงๆก็สู้ยาก รวมถึงหนึ่งตัวที่ชัดเจนมากๆครับ นี่เลยฮอก หยิบมาเพื่อทำอะไรฮะดูดไม่ทันแล้วโดนยิงนี่คือเลือดแทบไม่เพิ่มหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทั้งอะไรตัวนี่คือแบบฮิวลำบากมาก รวมไปถึงตัวที่เป็นได วิสัน สมมุติว่าคุณ โดดไปหาตัว damage สองตัว หรือตัวหนึ่งที่เขามี support อยู่ด้วย ถ้าคุณโดนตัว damage ฝั่งตรงข้ามยิง แล้วคือคุณโดดเข้าไปใช่ไหม damage ฝั่งฝั่งเราเนี่ยเขาไม่ได้ยิงช่วยอยู่แล้วเพราะมันไกลกว่าถูกต้องปะถ้าเขาไม่ได้ยิงช่วยจริงหรือว่าระยะมันมันสู้ไม่ได้จริงหรือใครตามไม่ได้จริง โอกาสที่คุณจะตายสูงมาก เพราะอะไรเพราะว่าการที่ damage ฝั่งตรงข้ามเขายิงเราเนี่ยตัว damage ยิงเราปุ๊บแล้วเราก็ heal โดนตัด heal ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนเราที่กำลัง heal heal ช่วย กับศัตรูที่ไม่มีตัว damage ยิงเลยเขา heal เต็มร้อยยังไงเขาก็ชนะเราอยู่แล้ว ตัวไดในในในซีซั่นเนี้ย ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะเล่นได้แต่ว่า ต้องเอ่อฮิวต้องตามมากๆและหลายคนผมเชื่อว่าทั้งผู้เล่นแท้ง แล้วก็ผู้เล่น sup น่าจะโดนบ่นกันไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผู้เล่นแท้งนะเฮ้ยมา sup ไม่ heal เลยวะเฮ้ยทำไม sup ไม่ตามเลยวะ ซึ่งผมก็เคยเป็นนะผมเล่นบางทีผมก็โซโล่ใช่ปะผมเล่นแบบ เล่น Doom เงี้ยเราโดดเข้าไปเลยปุ๊บมาปุ๊บอ่าสู้ศัตรูศัตรูเป็นตัว damage ศัตรูยิงสวนเรามาเรานี่ power block มาปุ๊บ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 แต่ว่าเพื่อนเราก็ฮิวอยู่แต่ว่าศัตรูก็ยิงเรามาทำให้ฮิวที่เราได้เนี่ย ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งเราไปไกลมากๆถ้าเอาตัวรอดไม่เอาเอาตัวรอดไม่ดีจริงๆหรือ skill play ไม่สูงจริงโอกาสตายสูงมาก หลายตัวในซีซั่นนี้เล่นลำบากมาก ส่งแท้งนะซาเลียเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่า แม้ว่าเลือดจะเพิ่มทุกตัวนะอย่าลืมนะครับ damage ซาเลียไม่ได้เพิ่มนะครับแม้ว่าซาเลียจะยิงง่ายขึ้นแต่ก็ ไม่ได้เพิ่ม หลายๆตัวนี่คือแบบเล่นยากมากแท้งตอนนี้นะผมค่อนข้างเชื่อมั่นเลยว่า ปกติคนไม่เล่นอยู่แล้ว ปรับมาครั้งเนี้ยคนไม่เล่นอยู่กว่าเดิมอีกนะครับผมก็เป็นคนที่แบบ คือถ้าจะเล่นต้องต้องคนครบจริงๆ กดโซโล่คือเล่นลำบากมากในส่วนของแท้งนะครับ ก็น่าจะเป็นปัญหาหลักๆในตอนนี้นะซึ่งแผ่นเนี้ยมันมีทั้งคนที่ชอบ แล้วก็ไม่ชอบ ซึ่งคนที่ชอบอ่ะมันทำให้ gameplay มันเขาจะทำรู้สึกว่า gameplay มันสนุกขึ้น มัน fight fight หนึ่งนานขึ้น แต่มันสนุกครับสนุกกับตัว damage ครับ <laughs> ตัวอื่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวแท้งนะครับที่แบบตัวแท้งที่รับ damage อ่ะบอกเลยว่า บางจังหวะถ้าคุณรับ damage ไม่ดีอ่ะแล้วต่อให้เพื่อน heal นะ ถ้าเพื่อนไม่ได้โฟกัส heal คุณสองคนจริงๆโอกาสสู้ได้ค่อนข้างลำบากเพราะคุณโดนตัด heal คุณโดนยิงเนี่ยโดนตัด heal แน่นอน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง patch ที่ต้องปรับตัวกันมากๆนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นแท้ง แล้วก็ผู้เล่น support ที่ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นพอสมควร ส่วน damage ครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ ยิงแม่งให้โดน พอแล้วนะครับ ยิงโดนก็คือมีประโยชน์แล้ว ซึ่งในส่วนของ hitbox ที่มันมันดีขึ้น ก็ยิงง่ายขึ้น โอ้ตอนนี้ตัว damage นี่คือแบบเป็นหนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งตำแหน่งที่น่าเล่นสุดแล้วเพราะว่า มันอะไรหลายอย่างครับมันมันค่อนข้างสนุก แต่แท้งเนี่ยเหนื่อย sup นี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน ก็น่าจะกลับมา feeling เดิมที่แบบ sup เหนื่อยแท้งเหนื่อยซึ่งแท้งเหนื่อยมากใน patch นี้คือแท้งตอนนี้นะ โซโล่ลำบากมากถ้าคุณยิ่งแบบเข้าไปคนเดียวเพื่อนไม่ได้ตามหรือเพื่อนโดน แท้งฝั่งตรงข้ามที่แบบได้ใส่อะไรเงี้ยแล้วแบบศัตรูเขาตามมาพร้อมกันเงี้ย โอกาสที่คุณจะรอดนี่คือยากมาก ดังนั้นในซีซั่นเนี้ยตัวแท้งที่น่าเล่นอ่ะ เจ คิว หรือว่าอะไรที่มันจะเป็นตัวที่เพิ่มเลือดด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องแบบทำ damage หรืออะไรเงี้ยแบบเช่นเนี่ยตัวเนี้ย โอเคน่าเล่น Doom จริงๆ Doom ก็โอเคนะแต่ว่าก็นั่นแหละฮะ Sigma ก็โอเคเพราะว่าลืนรับ damage อ่ารับ damage ได้ ดีว่าเล่นดีอยู่แล้ว แรมอ่าแรมกดเพนพาวมอลมีกรอบเพิ่ม โอริสานี่ก็โอเคนะรับ damage ได้เนี่ย เป็นร่างทองอืมอะไรแบบเนี้ยก็ พอเล่นได้แต่ว่าตัวไหนที่มันไม่มี skill พวกเนี้ย เมื่อคุณไปปะทะกับตัว damage ตรงๆอ่ะ โอกาสที่คุณจะรอดนี่คือน้อยมาก เพราะ support จะ heal คุณไม่ทันแน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเล่นมาเนี่ยมันมันซีซั่นซีซั่นเก้ามันมาประมาณ ประมาณหลายวันละผมเชื่อว่าหลายๆคนประสบปัญหานี้กันเยอะมากไม่มากก็น้อยครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกได้เลยว่าการเล่นแท้งในซีซั่นนี้เล่นลำบากมากถ้าคุณไม่ call กับทีมหรือทีมไม่ตามคุณโอกาสที่คุณจะ มีชีวิตรอด แต่ละ fight เหนื่อยจริงซึ่งก็ประมาณนี้มาพูดคุยกันเนาะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ว่ามีความเห็นยังไงกับกับในส่วนของการปรับตรงนี้นะครับซึ่งส่วนตัวคิดว่าข้อดีของผมเอ้ยข้อดีที่ผมคิดได้ก็คือ gameplay มันนานขึ้นมันสู้ได้นานขึ้นเหมือนจะนานขึ้นต้องบอกอย่างนี้แล้วกันแต่ถ้าเล่นจริงๆแล้วถ้าตัว damage โอ พี จริงๆเนี่ย แทงก็แทงอะครับฮิวไม่ทันแน่นอนเนาะก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อดีคือมันสู้ได้นานขึ้นในระดับหนึ่งแต่ข้อเสียก็คือผู้เล่นแท้งก็จะเหนื่อยมากขึ้น support ก็จะเหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าฮิวไม่ขึ้นครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้มานั่งพูดคุยกันในส่วนประเด็นนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดที่ผมพูดผิดไปก็ขออภัยในที่นี้ด้วยแล้วกันมานั่งพูดคุยกันได้ครับเป็นอีกหนึ่งประเด็น ที่ค่อนข้างจะ ร้อนแรง เพราะว่าทุกคนต้องปรับตัวกันใหม่หมดสำหรับ Overwatch สองครับวันนี้มานี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ ปรับมาแค่ไหนเราก็ต้องเล่นกันต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ